แล้วมัน
โอ้โหแล้วคุ้นๆไหมฮะ
ไหนฮะ
คุณบอลนะเอาอันนี้จะต่อยกันแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิ
อะไรอะ
ถังถังใจเย็นถัง
โอ้โห
โอ้ยตายแล้วอ๋อ กรรมการกรรมการฮะเราสามารถให้ใบอะไรก่อนได้ไหมก่อนจะลงเตะ
คือถ้ามันไม่เป็นแชมป์โลกมันไม่น่าอยู่รอดถึงวันนี้นะเว้ย
ครับ
จะต้านทาน ฝีปากของเหล่านักเตะไหวหรือไม่
เนี่ยเนี่ยโดยโดยโดยเฉพาะไอ้คนที่วิ่งไปเมื่อกี้เนี่ย
เออโดยเฉพาะไอ้ตัวกลางเนี่ยนี่ดูดิดูดิ
อะไรโดยเฉพาะไอ้ตัวกลางเนี่ย
เออ เนี่ยฮะคนขวานี่คือข้ามยุคข้ามสมัย
อันนี้อ่ะฮะ ใช่พี่แสนชัย
ส่วนคนคนซ้ายนี่คือยุคสมัยใหม่เอาเอาเอาเฮ้ยเอาแล้ว
ดูดิเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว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 เอ
เอาเอาดิเอาเออ
อ
แล้วไอ้นี่ห้าวจริงๆเว้ย
ไอ้นี่ห้าวจริงๆแล้วประเด็นคือกรรมการก็ไม่อยากยุ่งด้วยนะ
เออ เก่งจริงๆเลย กับรุ่นวงรุ่นพี่เนี่ย
นะครับรวมถึงต้องขอบคุณทางเจมาแต่ว่าจังหวะนี้
ดูนี้ก่อนฮะเนี่ยครับมาแล้วครับรถถังรถถังโยกหนีโอ้โห มากระดักนิ่งๆเลยครับพี่แสนชัยทีสามทีสามมาก่อนฮะ
โอ้
อ๋อ
โหชัดเจนเลยชัดเจนเลย
กันอีกทีนะ
ครับผมแต่จังหวะนี้ไฟไหนขึ้นมาครับทางซ้ายรถถัง รถถังคว่ำไปแล้วกรรมการให้ฟรีคิกครับโอ้โหโอ้โหเอาแล้วครับรถถัง
เฮ้ยเอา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 
รถถังใจใจเย็นถังเอ้ย